ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการจำแนกสิ่งปกคลุมดินจากภาพถ่าย Sentinel สอง นะคะ โดยใช้โปรแกรม Snap นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการนำเข้าข้อมูลและทำการสับเซตข้อมูลนะคะ อันดับแรกนะคะ เปิด Open Product ออกมาก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะเลือก zip ไฟล์ของเรานะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ซี กับ สอง เอ นะคะ หนึ่ง ซี จะเป็นไฟล์ภาพที่ยังไม่ได้ปรับแก้ค่าบรรยากาศนะคะ ส่วน สอง เอ นะคะ จะเป็นการ จะเป็นไฟล์ที่ปรับแก้ค่าบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเปิด หนึ่ง ซี ขึ้นมาก่อนนะคะค่ะ เราจะได้ภาพมาแล้ว เราจะได้ไฟล์ข้อมูลเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นคลิกขวานะคะ Open อาร์ จี บี นะคะ เราจะผสมสีเท็จก่อนนะคะ ทำการผสมสีเท็จค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เราจะได้ภาพขึ้นมาแล้วนะคะ จะเป็นภาพสีเท็จนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการสับเซตภาพนะคะ เราจะทำการเปิด shapefile ก่อนนะคะ ไปที่ Vector นะคะ จากนั้นไปที่ Import ค่ะ แล้วก็ shapefile ค่ะ เราจะเลือก shapefile ตำบลเราเข้ามานะคะค่ะ เราจะได้ไฟล์ตำบลเราขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะ ก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการ subset ภาพค่ะ ไปที่ raster นะคะ แล้วก็ subset ค่ะ กรอบสีฟ้าตรงนี้นะคะ คือ กรอบที่เราเลือกไว้นะคะ เราจะใช้เฉพาะพื้นที่นี้จากพื้นที่ทั้งหมดนะคะ จากนั้นเราไปที่ band subset ค่ะ เราจะเลือก select none นะคะ เราจะไม่เลือกทั้งหมดค่ะ เราจะใช้แค่ band หนึ่งถึง band ที่สิบสองค่ะ จากนั้นทำการกดโอเคค่ะ ค่ะ เราจะได้ไฟล์ subset ขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเรา open อาร์ จี บี ค่ะ แล้วจากนั้นใช้เป็นสีเท็จเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราทำการเปรียบเทียบภาพนะคะ ไปที่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือพื้นที่ที่เราเลือกจากพื้นที่ทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เราจะเอาภาพ สอง เอ เข้ามานะคะ จากนั้น Open อาร์ จี บี เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เราจะใช้เป็นสีเท็จนะคะ ค่ะ เราจะได้ไฟล์ภาพมาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นทำการเปิด Shapefile เหมือนเดิมค่ะ การซูมเป็นอีกอย่างนึงนะคะ ที่ทำให้เราแบบทำการเซตภาพได้เร็วนะคะ ทำการสับเซตภาพได้เร็วค่ะ ค่ะ จากนั้นไปที่ raster ค่ะ เราก็ทำการ subset ค่ะ จากนั้นเลือกที่ band ค่ะ แล้วก็ select none นะคะ ใช้ band หนึ่งถึง band ที่สิบสองเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เราจะได้ภาพ subset สอง เอ มาแล้วนะคะ จากนั้น Open อาร์ จี บี ค่ะ ใช้เป็น เอ่อ Fill Color นะคะ เป็นภาพสีเทสค่ะ เราก็จะทำการเปรียบเทียบภาพทั้งสี่ภาพนะคะ อันนี้จะเป็น สอง เอ นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น สอง เอ ที่ subset แล้วนะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพที่ยังไม่ได้ปรับแก้ค่าบรรยากาศนะคะ ส่วนภาพนี้จะเป็นค่าที่ปรับแก้แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสีมีความต่างกันมากค่ะ เราก็ลองมาดูอันนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพที่ปรับแก้ อันนี้เป็นภาพที่ยังไม่ได้ปรับแก้ค่ะ ส่วนภาพนี้เป็นภาพที่ปรับแก้แล้วค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้กันได้มาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการปักพินนะคะ จะเป็นขั้นตอนถัดไปค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนการสอนปักพินนะคะ และอธิบายลายเส้นเชิงคลื่นนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเอาไฟล์ที่เราสับเซตทั้งสองภาพมา มาเข้ามานะคะ จากนั้นนะคะ เราเลือกพื้นที่ก่อนค่ะ ว่าเราจะศึกษาพื้นที่ไหน เราก็จะศึกษาพื้นที่น้ำก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ จากนั้นไปที่เครื่องมือพินค่ะ จากนั้นเราทำการปักลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการปักเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะทำการดูลายเส้นเชิงคลื่นนะคะ เราจะไปที่ Optical Spectrum View ค่ะ กดที่ Show ตรงนี้นะคะ ค่ะ เราจะได้ภาพ เราจะได้ดูค่าลายเส้นเชิงคลื่นภาพ หนึ่ง ซี ออกมาแล้วนะคะ เราจะได้เห็นว่า เราจะเห็นว่ายังไม่ได้มีการปรับแก้ค่าใดๆเลย ส่วนภาพ สอง เอ นะคะ เห็น เห็นไหมคะว่าภาพมีการปรับแก้แล้ว จะมีความแตกต่างจากเมื่อกี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการปักไปที่พืชพันธุ์นะคะ ขออภัยค่ะ เราจะปักไปที่นาข้าวก่อนนะคะ เราต้องเลือกพื้นที่ให้เหมือนกันนะคะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะแยกพินที่หนึ่งกับพินที่สองไม่ออกนะคะ ให้เราไปที่พิน Manager นะคะ จากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนสีค่ะ จากนั้นต่อไปนะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ทั้งสองอันเลย เราเปลี่ยนให้เหมือนกันนะคะ ค่ะ เราก็ทำการเปลี่ยนทั้งสองอันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการปักไปที่พื้นที่เมืองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการปักไปที่พื้นที่โล่งนะคะ คือเราไม่เห็นพื้นที่โล่งใช่ไหมคะ ให้เราไปที่ ให้เราทำการเปิดอีกภาพหนึ่งค่ะ ให้เป็นสีจริงนะคะ ค่ะ พื้นที่โล่งนะคะ เราจะใช้เป็นตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพืชพันธุ์นะคะ เราจะใช้พืชพันธุ์เป็นตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันเลย ต่อไปเป็นจะเป็นพื้นที่อ้อยนะคะ พื้นที่อ้อยจะเป็นสีชมพูนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราทำการเปลี่ยนค่ะ อันนี้จะเป็นเมืองใช่ไหมคะ เมืองเราจะให้เป็นสีเหลือง ส่วนพื้นที่ที่สี่เป็นพื้นที่โล่งนะคะ เราจะใช้เป็นสีเทาค่ะ พื้นที่ที่ห้านะคะ จะเป็นพื้นที่พืชพันธุ์นะคะ พืชพันธุ์เราจะให้เป็นสี นี้ค่ะ ส่วนพื้นที่สุดท้ายนะคะ จะเป็นพื้นที่อ้อยนะคะ อ้อยเราจะให้เป็นสีชมพูนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งให้มันเหมือนกันนะคะ อันนี้เมือง อันนี้เป็นพื้นที่โล่ง ส่วนอันนี้จะเป็นพื้นที่ เป็นพืชพันธุ์ ส่วนอันนี้เป็นพื้นที่ทางการ เป็นพื้นที่อ้อย ค่ะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนให้เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ เราจะไปดูลายเส้นเชิงคลื่นนะคะ ไปที่ Optical Spectrum View ค่ะ อันนี้จะเป็นภาพที่ สองเอ นะคะ จะเป็นภาพที่ปรับแก้แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนภาพที่ยังไม่ได้ปรับแก้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นความแตกต่าง ไปดูภาพ อันนี้ใหม่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นภาพที่สามารถปรับแก้แล้วเรียบร้อย เห็นไหมคะว่าค่าตรงนี้จะอยู่ที่เท่ากันตรงนี้ ส่วนภาพนี้ มันก็เท่ากัน แต่ว่ามันจะอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เหมือนภาพนี้ค่ะ ก็คือภาพเนี่ยมีการปรับแก้แล้ว ให้เป็นค่าที่สมดุล ส่วนอันนี้ก็คือยังไม่สมดุลก็ยังไม่ได้ปรับแก้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปทำการ resampling reproject แล้วก็ mask ขอบเขตนะคะ